ร้านสหกรณ์โรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมาจำกัด ถือกำเนิดมาจากร้านค้าสวัสดิการพนักงาน โรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมา จัดจำหน่ายสินค้าอุปโภคบริโภคในราคายุติธรรม แก่บุคลากรของโรงพยาบาล และผู้มาใช้บริการ ต่อมาผู้บริหารได้ตระหนักถึงประโยชน์ของการประกอบการในรูปแบบสหกรณ์ร้านค้า จึงได้มีการจดทะเบียนจัดตั้งร้านสหกรณ์โรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมาจำกัด เมื่อวันที่ 9 มีนาคม 2541 โดยมีสมาชิกแรกตั้ง 241 ราย มีทุนดำเนินงานแรกตั้ง 2,188,500 บาท สมาชิกส่วนใหญ่เป็นเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมา วัตถุประสงค์ในการจัดตั้งร้านสหกรณ์โรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมาจำกัดคือ 1. เพื่อจำหน่ายสินค้าอุปโภคบริโภค วัสดุการแพทย์ ในราคาย่อมเยาแก่สมาชิกและบุคคลทั่วไป 2. เพื่อจำหน่ายผลิตผลและผลิตภัณฑ์ของสมาชิก 3. เพื่อให้สวัสดิการและการสงเคราะห์ตามสมควร แก่สมาชิกและครอบครัว 4. เพื่อส่งเสริมการช่วยตนเองและการช่วยเหลือซึ่งกันและกันในหมู่สมาชิก ปัจจุบันร้านสหกรณ์โรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมาจำกัด เปิดให้บริการ 3 สาขา ได้แก่ สาขาอาคารจอดรถ สาขาอาคารผู้ป่วยนอก และสาขาอาคาร 60 ปีอายุรกรรม นอกจากนี้ยังมีช่องทางการจำหน่ายสินค้าทางเว็บไซต์และแอปพลิเคชัน LINE เพื่อเพิ่มความสะดวกรวดเร็วในการซื้อสินค้าแก่สมาชิก ร้านสหกรณ์โรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมาจำกัด ดำเนินงานภายใต้วิสัยทัศน์ ร้านสหกรณ์สีขาวด้วยหลักธรรมาภิบาล มีคณะกรรมการดำเนินการประกอบด้วย ผู้ที่มาจากการเลือกตั้งของสมาชิก ร่วมกันบริหารงานโดยยึดมั่นในความสุจริต โปร่งใส เป็นธรรม บนพันธกิจหลักคือ การตอบแทนผลประโยชน์แก่สมาชิกทุกท่าน โดยแบ่งเป็นเงินปันผลร้อยละ 5 ต่อปี และเงินเฉลี่ยคืนตามส่วนซื้อสินค้าร้อยละ 10.5 ต่อปี นอกจากนี้ยังมีสวัสดิการให้กับสมาชิก ได้แก่ ทุนสงเคราะห์สมาชิกและครอบครัว เพื่อการศึกษาของสมาชิกและบุตรสมาชิก เพื่อเป็นการสงเคราะห์สมาชิกที่เสียชีวิต เพื่อเป็นการสงเคราะห์สมาชิกที่ประสบภัยพิบัติต่างๆ อีกทั้งยังมีโครงการต่างๆของร้านสหกรณ์ที่มอบให้แก่สมาชิก อาทิ สวัสดิการผู้เกษียณอายุราชการ กิจกรรมส่งเสริมการขาย รวมถึงกิจกรรมเพื่อสาธารณประโยชน์ เช่น โครงการช่วยเหลือสงเคราะห์ผู้ป่วยและญาติ โครงการสนับสนุนกิจกรรมต่างๆของทางโรงพยาบาล ร้านสหกรณ์โรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมาจำกัด ปัจจุบันมีสมาชิก 4,186 ราย ทุนดำเนินงานปัจจุบัน 36,986,645 บาท 19 สตางค์ ทุนเรือนหุ้นปัจจุบัน 4,740,450 บาท ทุนสำรองปัจจุบัน 19,229,545 บาท 34 สตางค์ กำไรสุทธิประจำปี 2566 6,202,722 บาท 71 สตางค์ ร้านสหกรณ์โรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมาจำกัด คุณภาพมาตรฐาน บริการก้าวไกล ใส่ใจสมาชิก